มิใจในความเป็นไทยของพวกเราในความเป็น รัฐสภาไทยที่ได้รับการยอมรับในเวทีระหว่างประเทศ ซึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ยตัว IPU เนี่ยสหภาพ
มาเลย ระวังรถหน่อยพี่สาว
Dear Chairperson and esteemed colleagues from the EPG Group, my name is Pita Limjaroenrat, MP, Member of Parliament from Thailand, and I'm speaking to ask for your support in the candidature of Mr. Kannavee Suebsaeng, a member of the House of Representatives nominated
หรือ IPU ค่ะ เป็นไงคะทราบข่าวแล้ว
ครับขอบคุณมากครับคุณฐปณี ก็รู้สึกจริงๆรู้สึกจริง
ทราบข่าวเป็นไงคะ
ๆ แล้วก็ดีใจนะครับภูมิใจในความเป็นไทยของพวกเราในความเป็น รัฐสภาไทยที่ได้รับการยอมรับในเวทีระหว่างประเทศ ซึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ยตัว IPU เนี่ยสหภาพ รัฐสภาโลกเนี่ยหลาย ๆ คนก็บอกว่าเอ๊ะมันไม่ใช่ government นะมันไม่ใช่รัฐบาลนะก็จริงครับเขาไม่ใช่รัฐบาลนะเขาคือรัฐสภา มันอยู่มากกว่ารัฐบาลก็คือเพราะว่ารัฐบาลก็คือฝ่ายบริหารใช่ไหมครับรัฐสภาเนี่ยก็เปรียบเสมือนกับฝ่ายนิติบัญญัติ อันนี้เหมือนกับสหภาพฝ่ายนิติบัญญัติแห่งโลก เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำงานในเชิงนิติบัญญัติของโลกเนี่ยข้อดีของตัว IPU ตรงนี้เราต้องมองให้เห็นนะครับว่าเราสามารถใช้กลไก IPU นี้มาผลักดันขับเคลื่อน ในเรื่องเกี่ยวกับการที่เกี่ยวข้องกับการสร้างกฎหมายการปรับปรุงกฎหมายที่เกี่ยวข้องในภูมิภาคและในแง่มุมระหว่างประเทศได้ด้วย เพราะฉะนั้นผมเห็นว่ามันเป็นสิ่งที่ดีและหลายคนมีการวิพากษ์วิจารณ์เกิดขึ้นนะครับว่า IPU สรุปแล้วมันคือคล้ายๆกับ NGO หรือเปล่า เหมือนกับ non-governmental organization หรือไม่ คือจริงๆแล้วเนี่ยผมไม่อยากไปด้อยค่าตรงนั้น คือการพูดอย่างนี้เป็นการด้อยค่าคนที่ทำงานให้กับ NGO ผมเนี่ยก็เป็นหนึ่งที่เคยทำงานให้กับ IO คือ International Organization ไม่ใช่ IO อย่างที่เข้าใจกันนะครับ IO ของผมคือ International Organization คือองค์การระหว่างประเทศในสหประชาชาติ เราพูดเสมอมาว่าคำพูดที่บอกว่าคุณก็แค่ทำงานให้กับ NGO เนี่ยเป็นการด้อยค่า พี่น้องที่ทำงานให้กับภาคประชาสังคม คนที่ทำงานให้กับกลุ่มองค์กรที่ไม่แสวงหาผลประโยชน์กำไรใดๆทั้งสิ้น เป็นการด้อยค่าพวกเขาไม่ควรจะด้อยค่าขนาดนั้น NGO คือกลุ่มคนที่ทำงานในพื้นที่จริง ๆ คนที่ทำงาน ในสิ่งที่จำเป็นต้องทำงาน ห้ามด้อยค่าเด็ดขาด ตัว IPU นี่เองถึงแม้ว่าเขาจะไม่ใช่เขาก็คือ non organization เขาเป็น body จะเป็นการรวมตัวกันของกลุ่มสหภาพรัฐสภาโลก แล้วมันจะสามารถมีการผลักดัน ในการเคลื่อนไหวขับเคลื่อนทางฝ่ายนิติบัญญัติได้ดีนะครับ ได้มีการครอบคลุมในเรื่องเกี่ยวกับความร่วมมือกรอบความร่วมมือทั้งภูมิภาคและระดับโลกได้ด้วยครับ